โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแมป Escape the Mall Obby นะครับผมใช่แล้วนะฮะ <laughs> เราจะหนีออกจากห้างสรรพสินค้ากันนะครับอ่าซึ่งเอ่อตอนเข้าเกมมาเนี่ยผมเจอพ่อหนุ่มพนักงานนะฮะพนักงานห้างถือปืนลูกซองกับซอมบี้อยู่ตรงนี้แสดงว่าเหตุผลที่เราต้องหนีออกจากห้างแสดงว่ามีซอมบี้มาบุกห้างนี่เองนะฮะ <laughs> วู้ถ้างั้นเราคงจะต้องหนีออกจากที่นี่แล้วอย่างนั้นสินะเนี่ยเพราะผมเห็นซอมบี้ในห้างแล้วผมนึกถึงเกมไอ้นั่นเลย Project Zomboid นะครับเคยมีใครเล่นไหมนะฮะมีใครเคยเล่นป้าสนุกมากเลยนะ Project Zomboid นะฮะอืมแล้ว Project Zomboid เนี่ยมันจะมีห้างเว้ยแล้วในห้างเนี่ยผีจะเยอะมากนะครับแล้วมันแบบมันจัดนะฮะโดยเฉพาะตอนที่มีปืนลูกซองแล้ว <laughs> เวลาตอนผมเล่น Project Zomboid ถ้าผมมีปืนลูกซองผมก็จะเข้าห้างเลยนะครับเพราะว่ามันมันมาก เอ่อซอมบี้เยอะมากนะฮะใช่ รู้สึกเหมือนเป็นแบบนักล่าซอมบี้ <laughs> นะฮะแต่ว่าในแมปนี้เราไม่ได้อยู่ในเกมซอมบอยเนาะเราไม่มีปืนลูกซองเพราะงั้นเราต้องหนีนะครับเอาสวัสดีคุณพนักงาน เอ๊ะอ่าฮะหาทางไปต่ออึ๊บโอ้โอเราเราโอ้ย <laughs> ทุกคนเราเข้าไปในโถส้วมนะฮะเราเข้าไปโถส้วมและตรงที่เป็นเส้นๆนี่คือท่อโถส้วมข้อท่ออี้อ่ะท่ออี้ที่เวลาเราปุ๊ดปุ๊ดลงไปที่โถส้วมแล้วเรากดชักโครกแล้วมันไหลไปอ่ะนะฮะเราไหลไปท่ออี้อือตัวผมเหม็นหมดแล้วเนี่ยนะฮะเฮ้ยแย่ชะมัดดีแน่ๆที่ไม่มีอี้ติดนะฮะอืมแต่ว่ามันต้องเหม็นแน่ๆเลยตัวฉันตอนนี้นะฮะต้องรีบกลับบ้านไปล้างตัวแล้วมั้งเนี่ยอืมเฮ้ยอาชึบอาชึบอาชึบหลบน้ำให้ดีๆนะฮะมันมีน้ำวนๆเมื่อกี้น้ำวนๆเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นน้ำติดเชื้อก็ได้นะครับน้ำที่ไม่ปลอดภัยถ้าโดนแล้วจะกลายเป็นซอมบี้อะไรอย่างนี้นะฮะอ่าระวังให้ดีๆตรงนี้ก็มีน้ำเหมือนกันแต่เป็นน้ำสีเขียวแทนนะฮะแต่มันน่าจะติดเชื้อเหมือนกันเนอะนะฮะเออโดนทีน่าจะตุยกลายเป็นซอมบี้อือหืมอือหืมโอเคออกมาแล้วเอ่อไปทางนี้อย่างนั้นสินะฮึบ ฮึบเบคอนเดินไปไวหน่อยตัวละครเรามันติดกันทุกคนเราไม่สามารถเดินแซงกันได้ง่ายๆเนี่ย ตัวมันติดกันตัวมันอ๋อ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 โอเคเบคอนเขาหยุดงั้นแสดงว่าเขาอยากให้ผมแซงไปก่อนเพราะว่าผม เดินไวกว่านะฮะ เออ ถ้าเกิดว่าผมยืนอยู่ข้างหลังเขาเขาอาจจะแบบ รู้สึกกดดัน <laughs> เพราะผมเดินไวกว่าเขาก็เลยให้ผมไปก่อนก็ถือว่าดีนะครับ เออเป็นมารยาทที่ดีเหมือนเวลาเราขับรถถ้าเราขับรถช้ากว่าคันข้างหลังแล้วควรจะชิดซ้ายให้คันข้างหลังไปก่อนนะนะฮะ อือฮึอือฮึโอ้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  ล่วง โอ้นี่มันตู้กดขนมนะฮะอืม ไปทางไหนต่อแล้วนี่ทางนี้แล้วทำไมเราตัวเล็กจังเลยตอนนี้นะฮะนี่มันเหรียญบาทนี่ เหรียญบาทของตู้กดขนมนะฮะทำไมเราตัวเล็กจังอ่ะ เอ๊ะเข้าไปในนี้เหรออู้ประตูก็ใหญ่ๆนะฮะ เอออ้าวกลับมาตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> เมื่อกี้อยู่ๆก็ตัวเล็กตอนนี้ตัวใหญ่เฉยเลยนะครับ อ๋อ กดที่บัตทอนกดที่ปุ่มโอเคมันมีปุ่มเยอะเลยอ่ะกดแค่ปุ่มเดียวเหรอ มันมีหลายปุ่มอ่ะดิอ๋อ แต่ละปุ่ม แต่ละปุ่มจะมีกับดักทุกคนปุ่มแรกที่ผมกดคือปุ่มที่ถูกต้องแล้วนะฮะมันจะเปิดประตูแต่เดี๋ยวผมอยากกดหลายๆปุ่มผมอยากรู้ว่าปุ่มไหนมีอะไรบ้างนะฮะ ปุ่มนี้มีอะไรอ่ะปุ่มนี้กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ปุ่มนี้กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ แต่ปุ่มนี้กดแล้วน้ำท่วมทุกคน แล้วปุ่มนี้คือปุ่มที่แท้จริงที่กดแล้วประตูจะเปิดอืมเราจะต้องรีบไปกันนะฮะ อ่าไปทางไหนล่ะนี่ อันนี้เหรออ๋อร้านขายร้านขายโทรศัพท์นะฮะ iPhone ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ระวังให้ดีๆโอ้อันนี้มัน MacBook ฮะชึบอู้มีศพซอมบี้แหลกเป็นชิ้นๆด้วยแฮะ ฮะชึบฮะชึบแล้วก็มีซอมบี้ตายอยู่บน เคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์วางวางโทรศัพท์กับ MacBook นะฮะ เออน่าจะเป็นซอมบี้ไอทีนะฮะอืม โอเคเราออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาแล้วจ้ะ ออกมาแล้วจ้ะโอ้เราอยู่ที่ อ่า Roblox Mart นะฮะอืมนะฮะ ไม่ใช่มาที่มอพูดผิด <laughs> เออ นะฮะมาร์ทนั่นมันเป็นแค่ร้านสะดวกซื้อนะฮะต้องเป็นมอ ถึงจะเป็นห้างเออ นะฮะ อันนี้เราต้องรอหรือเปล่า รอให้ควันมันหายไปไหม เอไม่น่าใช่อ๋อควันมันจะ ดันเรากระเด็นนะครับ โอเคผมนึกว่าโดนไม่ได้เราต้องรอไม่ใช่นะโอ้ยติด ปึ๊บโอเค ห้ามโดน ไอ้แท่งเหล็กนะฮะ เดี๋ยวมันจะปาดเรา โอเค สวยงาม สวยงาม อือฮึอือฮึ ออกมาแล้ว โอ้ มีคนที่ยังไม่ตายอยู่นะฮะ สวัสดีนาย ทำไมนายไม่หนีออกจากที่นี่ นายมานั่งกินเบอร์เกอร์อะไรชิวๆอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ ควรจะหนีได้แล้วนะ ซอมบี้เริ่มมาแล้วนะ ไปกับเราก็ได้นะ อะ ผมตาย อะไรอ่ะ ทำไมผมถึงตายอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ ยืนดีๆแล้วนะเนี่ย อ่ะ อีกแล้ว ทำไมผมตายอ่ะ ฮะ ผมตาย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ๋ ทำไมเราตายอ่ะทุกคน อ้าว อ๋อ หรือว่าไอ้ตรงพื้นตรงนั้นเขาห้ามเดินนะครับ ตรงเก้าอี้ไม่ต้องกระโดด ให้กระโดดฝั่งตรงนี้แทน อ๋อเหรอ เอาแล้วมันต่างกันยังไง ถ้าไม่โดนน้ำก็ถือว่ารอดไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้โดนน้ำอ่ะ นะฮะ เอาเซ็งเลย <laughs> อือหืมอือหืม โอเค โดนัท เชื่อเมื่อกี้มันร้านเบอร์เกอร์ไม่ใช่หรอนะฮะ ทำไมเข้ามาข้างในแล้วกลายเป็นโดนัท มันควรจะมีแต่เบอร์เกอร์กับไก่หรือไม่ก็เนื้อนะฮะ ว่ามันเป็นร้านเบอร์เกอร์นี่ หรือว่าอ๋ออ๋อตายมัวแต่สงสัย หรือว่าร้านโดน หรือว่าร้านเบอร์เกอร์เขาขายโดนัทด้วยนะครับ ขายโดนัทกับของหวานด้วย เอาไว้กินตอนหลังจากกินเนื้อเสร็จหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะจ๊ะ ฮึบ โอเค ระวังน้ำ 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 เปิดประตู เปิดมาแล้วเป็นอะไร อยู่ที่ไหน อ้าว วนกลับมาที่เดิมเปล่านี่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไง หน้าร้านเบอร์เกอร์เราเข้าไป วนออกมาทางนี้ อ๋อ เพราะว่าทางมันปิดอยู่ ทุกคนเราวนเข้าไปในร้านแล้วออกมา อ่า โอ้ มีซอมบี้ ซอมบี้ทำงานเป็นพนักงานตรงเซตก่อนจะกลายเป็นซอมบี้เขาเป็นพนักงานมาก่อน แล้วพอตายเป็นซอมบี้แล้ว จิตสำนึกเขายังบอกว่าให้ทำงานทำงานทำงานนะฮะ เขาก็เลยยังทำงานอยู่ <laughs> ทั้งที่เป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับ เออ แต่ถ้าคนเข้าไปใกล้เขาก็คงกัดเหมือนเดิมนะมั้งเนาะนะฮะ เออ แต่ว่าจิตสำนึกตอนตายบอกว่าให้ทำงาน เออ เป็นคนที่รักงานมากเลยนะนั่น เป็นซอมบี้แล้วก็ยังทำงานอยู่ทุกคน อือฮึ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ร้านของเล่นนะครับ ฮึบ อู้ ของเล่น มีรถประกอบ โอ้ มีสเปรย์ สเปรย์อัตโนมัติฉีดเองนะฮะ ฮึบฮึบฮึบ อุ้ยมีรถวิ่งเองทุกคน มันวิ่งเองได้ไงอ่ะรถพวกนี้มันรถบังคับต้องใช้รีโมทนี่ ทำไมมันวิ่งเองนะฮะ มีใครสักคนแอบบังคับมันอยู่แน่ๆเลยนะฮะ ต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องการแพร่พันธุ์ซอมบี้แน่ๆนะฮะ อันนี้ก็มีลูกบอลเด้งๆด้วยแฮะ มันจะมีคนอยู่เบื้องหลังจริงๆสินะ เฮ้ยเขากำลังเล่นสนุกกับลูกบอลแล้วก็รถอยู่นะฮะนี่มีเงิน Robux ห้ามเหยียบเงิน Robux ปะเนี่ยผมว่าใช่เงิน Robux อาจจะเคลือบ เคลือบไอ้นี่เคลือบไวรัสไว้นะฮะใครที่ละโมบโลภมากหยิบเงินที่เคลือบไวรัสไว้ก็จะตายหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะผมคิดมากไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมไม่กล้าหยิบเท่าไหร่นะฮะ เธอไม่อยากกลายเป็นซอมบี้ฮึบ ฮึบฮึบระวังอุ้ยนี่มันร้าน เฟรนช์ฟรายนี่ใช่ไหมงั้นแสดงว่าเราจะต้องไปเจอกับเจ้าซอมบี้พนักงานเฟรนช์ฟรายสินะเขาอยู่ไหนโอ้สวัสดีอุ้ยตอนนี้มีซอมบี้โดนขังอยู่ทุกคน จำนวนมหาศาล ยืนโบกไม้โบกมือ ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยมีคนด้วยแฮะสวัสดีครับ สวัสดีหนุ่ม ย่าเราเจอผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งแล้วอ๋อ เขายิงซอมบี้ไว้นะครับโอเคขอบคุณจ้า คุณไม่ไปกับผมหน่อยเหรอคุณมีปืนอ่ะไปกับผมไหมเดี๋ยวผมเดินนำหน้าให้แล้วคุณก็คอยยิงซอมบี้ทุกตัวที่ ที่เดินผ่านมาอืม นะฮะเหมือนเขาจะไม่อยากมากับผมนะฮะผมยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่เขายังยืน ยืนเล็งปืนนิ่งอยู่เลยนะฮะเออเขาอาจจะไม่ไว้ใจเราเราไปดีกว่า เราจะไม่เซาซีคนครับทุกคน อ่าเราชวนครั้งเดียวพอ <laughs> เอาล่ะไปกันเลย เอ๋อู้มีหมาทำไมหมาตัวใหญ่จังอะ แล้วมันทำลายกำแพงเข้ามาด้วยนะครับมันคือหมาซอมบี้หรือเปล่าแต่ทำไมตัวมันไม่เขียวนะฮะเอ้ยแต่ว่ามันยืนบนน้ำเขียว นะฮะเป็นซอมบี้ที่ตัวไม่เขียวใช่ไหมเป็นหมาซอมบี้ หมาซอมบี้ตัวยักษ์แล้วทำไมเราถึงต้องเดินมาใกล้มัน ไม่กลัวมันหันคอแบบกรอบมาแล้วก็ง่ำแล้วก็ตุยไปเลยเหรอนะฮะ นั่นน่ะสิ โอเคแต่มันไม่ทำอะไรแฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ หาชึบหาชึบหาชึบ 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 หาชึบปีนอย่างคล่องเลย เสียนมาโอ้นี่มันกล่องรองเท้าขอเอาไปสักกล่องสองกล่องได้ไหมเผื่อออกจากที่นี่ได้จะได้เอาไปขายต่อข้างในต้องมีรองเท้าแน่ๆเลยอ่ะทุกคน แต่เราเอาไปไม่ได้เสียดายจัง ปึ๊บลงมาแล้ว วู้ น้ำเต็มไปหมดเลยน้ำเชื้อซอมบี้นะฮะ โอ้โอ้อ้าวฉันตายอีกแล้วฉันตายเพราะอะไร ใครก็ได้บอกฉันที ฉันชักจะงงงวยมากแล้วนะฉันไม่ เคยแตะน้ำเขียวเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ฉันก็ตายเป็นว่าเล่น เฮ้ย แย่ชะมัด แย่จริงๆเลยอ่ะ ฮึ ฮึ เฮ้ยอารมณ์เสีย เฮ้ยชิบเฮ้ยชิบ โอเค อย่านะอย่าให้ผมตายแบบไร้เหตุผลอีกนะ ผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลยนี่ทางออก อือหืออือหือ โอเคออกมาแล้วเราอยู่บนห้างใช่ไหมเนี่ย นะฮะน่าจะใช่ ระวังควันโอเค ตืบวิ่ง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 ระวังควัน play safe play safe นะฮะอืม โอ้ยข้างล่างมีลาวาด้วยทุกคนไม่ใช่แค่เชื้อซอมบี้เฉยๆนะเนี่ยมีลาวาปะทุด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับโลกเราเนี่ยนะฮะอืม อู้ เราต้องขึ้นเสาไฟไปใช่ไหม อ่าฮะเพราะว่าข้างล่างมีลาวานะฮะ ฮึบ ลาวาเดือดปุ๊ดปุ๊ด ลาวาเต็มไปหมดเลย ลาวา ฮึบโอเค เยี่ยมเราหนีออกมาแล้วอ้อยชนะแล้วนะครับเราหนีออกมาจาก เอ่อห้างแล้วเรียบร้อยห้างซอมบี้นะครับโอ้ย เอ๋ยก็สนุกดีนะครับเนี่ย